ก็จบกันไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นงาน ลงสีนะครับ รอบสุดท้าย เป็นงานสักมังกรที่หน้าอก อ่า อันนี้รอบที่สามนะครับ สักทั้งหมดสามรอบ รอบแรกเป็นเดินเส้นนะ ครับรอบที่
Midnight, we're going all night.
สองเป็น
Can you pass a drink to get the vibe right?
ลงเงา รอบสามเป็น ลงสีนะครับ
Don't feel like having a Bud Light.
คือรอบ นี้
How's tequila with some salt and lime?
อ่า ฝากเพื่อนๆ ช่วยกดติดตามแล้วกด
Oh my, am I alright?
ถูกใจให้ด้วยนะ ครับ
Thanks for asking, doing just fine.
ร้าน ช่างต้อมเมือง พล
Can I say that you're looking real nice?
อ่า
We'll love to chat right now before I get high.
ร้านอยู่ ติดสถานี รถไฟเมืองพลนะครับ
When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah.
ถ้าลูกค้าสนใจนะ ครับที่จะสักลายนะครับ
The way you bite your lips,
ทักเฟซ
blush and smile you give,
ช่างต้อมเมืองพลนะครับ อ่า ช่องทาง YouTube ก็จะเป็น
just so stunning.
ช่างต้อมเมืองพลเหมือนกันนะครับ อ่า
I've been feeling nothing lately when without you.
ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามด้วยนะ ครับ
I know.